แด่เธอ คนสองโลก การหลอมรวมอีกโลกหนึ่ง ทำให้คุณรู้สึกตื่นตัว เราเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว ซึ่งถูกจารึก ด้วยสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของนิวยู นี่คือการรวมกันของโลก ในขณะที่คุณนอนลงในคืนนี้ และหลับตาลง ในขณะที่พระอาทิตย์ตกดิน รู้ว่า การเดินทางของคุณผ่านโลกอื่น ในแต่ละคืน อยู่ที่นั่นเพื่อคุณ ในแต่ละวัน ขึ้นเป็นดวงอาทิตย์ และ รวบรวมการเกิดใหม่ของคุณ การต่ออายุ และขยายจิตสำนึก ผ่านกระบวนการนี้คือความตาย และการเกิดใหม่ของคุณ กระบวนการนี้เกิดขึ้น เพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดของการรวมโลก การรวมตัวของเทพเจ้า จากต่างโลก ในส่วนลึกภายในตัวคุณ กับเวลากลางวันของคุณ สิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่สำหรับสหภาพของทุกโลก ขอบเขตของจิตใต้สำนึกนั้น ปราศจากกระบวนการวิเคราะห์ทางความคิด จิตใต้สำนึกจะตื่นขึ้นทุกคืน และถ่ายทอดความเป็นตัวคุณ ผ่านภาษาลึกลับ ของสัญลักษณ์ มันพูดผ่านภาษานี้ ซึ่งจะเปิดประตูสู่ห้องศักดิ์สิทธิ์ ภายในตัวคุณ ในขณะที่คุณตื่นขึ้นสู่ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ DYU นั่นคือ โลกอื่น ที่คุณมีการวิเคราะห์ในเวลากลางวัน ที่คิดว่าเป็นคุณ เราจะผ่านกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายสูงสุด หากมี การนำสิ่งนี้มารวมเข้ากับคุณ และเข้าร่วมกับคุณในเวลากลางวัน พระอาทิตย์ ขึ้นทุกๆครั้ง เราเปิดใช้งาน Portal Heart และห้องศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ ที่ปลุกหัวใจที่แท้จริงของคุณ หัวใจ อันศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ และ DYU เป็นขุมทรัพย์ทองคำ ที่รอคุณอยู่ ในฐานะที่เป็นตัวตนประจำวัน ผสาน เข้ากับมิตินอกโลก และตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ ปลุกความจริงอันยิ่งใหญ่ ของการเป็นอยู่ ที่สุด ของที่สุด การดำรงอยู่ ของแต่ละช่วงเวลา เป็นนิรันดร์ และสวรรค์ที่นี่ และในปัจจุบัน การเอาชนะความปิติยินดีอันยิ่งใหญ่ เป็นกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุถาวร ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง หัวใจที่แท้จริง และพระเจ้าของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวตนที่สูงขึ้น ตัวตนของพระเจ้าจักรวาลที่ตื่นขึ้น เป็นพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณเป็น เราอยู่ที่นี่เพื่อเปิดประตูนี้ ในขณะที่คุณเอนตัวลงนอน และตื่นขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับคุณ ผ่านสวนแห่งนิรันดร์ ขึ้นจากน้ำศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนแปลงผ่านดวงอาทิตย์ ด้วยเท้าสองเท้า วางอยู่บนโลก และลมศักดิ์สิทธิ์ที่พัดผ่านคุณ นี่คือลมหายใจ ชีวิตของคุณ เลือดของคุณ และกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุ อ่านการเจิมนี้ เมื่ออยู่กับตัวตนนิรันดร์ในโลกอื่นของคุณ ตื่นขึ้นที่นี่ อวยพรคุณด้วยความปิติยินดี ของสหภาพศักดิ์สิทธิ์ ความปิติยินดีนี้ไม่สามารถอธิบายได้ แต่มันคือทุกอย่าง และไม่สิ้นสุด มันคือสวรรค์ของคุณ ในความรัก เราอยู่ที่นี่ ที่ประตู เราไม่มีชื่อจริงๆ คุณอาจเรียกเราว่า สภา ผู้ดูหมิ่นพระเจ้า เราอยู่ที่ประตูเสมอ จงเป็นความรัก